ดีจ้า มาเบิ่งรถรุ่นใดเนาะอยากได้รุ่นใดไปขับเนาะจ้า
มีรถเก๋งบ่
เจ้าเห็นเป็นรถกระบะตี
มีรุ่นไหนบ้างล่ะ
โอ้ย มีหลากหลายรุ่นโพดเพราะว่าที่เป็นโตโยต้าฮอนด้าเอ็มจีนิสสันโอ้ย มีหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อให้เลือก
มีคันไหนดาวถึกๆบ่ล่ะ
ทุกคันเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์เลยจ้า
มีคันไหนผ่อนถึกๆบ้าง
มีหลายคันเลยค่ะผ่อนเริ่มต้นอยู่ 3,000 กว่าบาท
แม่นบ่ ผ่อนซ้ำนี่แล้วมันสิขับได้หรือ ใส่เอกสารหยังบ้าง
บัตรประชาชน ทะเบียนบ้าน สมุดบัญชีธนาคาร เอกสารยืนยันอาชีพซ้ำนั่นล่ะค่ะ
เขาว่าออกยากแม่นบ่นานบ่เฮ็ดสัญญาน่ะ
ออกบ่ยากดอกจ้า ดูแลทุกขั้นตอน รวดเร็วทันใจแน่นอน จวดจัดฟาดบึ้มเลยล่ะจ้า
แม่นแท้ติ ฟรีดาวน์แล้วต้องได้จ่ายหยังอีกวะเนี่ย
อ๋อจ้า ประวัติดีเครดิตดีฟรีดาวน์บ่ต้องใช้เงินจักบาทจ้า บริการกันฟรีทุกขั้นตอนเลย
คันไหนแนะนำเรามาที่เนี่ย
นี่อยากได้ 3,000 กว่าบาทมันบ่เป็นคันนี้เลยมิตซูบิลานผ่อน 3,000 กว่าบาท
ว้าว แล้วผู้ใหญ่นั่นผู้ใดน่ะ
ไอ้ผู้ใหญ่นี่สิ
เออ
นี่ตัวเฮียเจ้าของร้านน่ะ ใจดีใจดีเด้เนี่ยเฮ็ดกินเที่ยวชัยภูมิกับเราเด้น่ะเฮ็ดน่ะเบิ่งน่ะน่ะเห็นบ่ หมาหมองนี่บ่มีผิดหวังเด้อจ้าทั้งคุณภาพและบริการเปิดมานานกว่า 30 ปีเด้อค่ะ ต้องนี่ PHAYALAE YONTAKARN เด้อจ้า
คือ